และผมขอหยิบยกเอาพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้มีให้ไว้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บางส่วน มากล่าวไว้ ให้กับพวกท่านทั้งหลาย ได้ยินกันอีกสักครั้ง ดังต่อไปนี้ ขอให้ทุกคน มีความปรารถนา ที่จะให้เมืองไทย พออยู่ พอกิน มีความสงบ และทำงาน ตั้งอธิษฐาน ตั้งปณิธานในทางนี้ คือการพออยู่พอกิน ที่จะให้เมืองไทย อยู่แบบพอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอด แต่มีความพออยู่ พอกิน มีความสงบ เปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆได้ ถ้าเรารักษา ความพออยู่ พอกินนี้ได้ เราก็จะยอดยิ่งยวดได้ ฉะนั้น ถ้าทุกท่าน ซึ่งถือว่า เป็นผู้มีความคิด และมีอิทธิพล มีพลัง ที่จะทำให้ผู้อื่น ซึ่งมีความคิดเหมือนกัน ช่วยกันรักษาส่วนรวม ให้อยู่ดีกินดีพอสมควร ขอย้ำ พอควร พออยู่ พอกิน มีความสงบ ไม่ให้คนอื่นมาแย่งคุณสมบัตินี้ จากเราไปได้ ก็จะเป็นของขวัญ วันเกิดที่ถาวร ที่จะมีคุณค่า อยู่ตลอดกาล